ปลา คุยง่ายๆ เล่าให้ฟัง เล่ากันง่ายๆ พูดกันง่ายๆ ใช้ศัพท์ง่ายๆ เข้าใจกันง่ายๆ เรื่องอะไรครับ เรื่องปอปลานะครับผม สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้พบกับ อ่า คุณชายสายปลา คุณชายสายปลาจะมาพูดเรื่องของอุปกรณ์ในการเลี้ยงปลานะครับผม อุปกรณ์ในการเลี้ยงปลาวันนี้มันเป็นเบสิกขั้นพื้นฐานนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่อยากจะเลี้ยงปลา อุปกรณ์ก็มีง่ายๆก็แค่กระชอนนะครับ <laughs> กระชอนง่ายๆเลย ก็ถ้าจะจะเลี้ยงปลา ผมก็จะแนะนำก็หนึ่งก็กระชอน อ่ะ อย่างของผม อ่ะ นี่ก่อน กระชอนใหญ่ กระชอนใหญ่ใช้สำหรับตักปลา อ่า จำนวนมากๆ ตักจำนวนมากๆ คุณจะตัก ตักยังไงก็ได้ <laughs> ตัก ตักหลายๆตัว พูดง่ายๆ อ่ะ อย่างที่สอง กระชอนเล็ก กระชอนเล็ก อันนี้ตักปลาทีละตัว เหมาะกับพื้นที่แคบๆหน่อย ใช้หัวกระชอนเล็ก ตักง่ายๆ ที่แคบ อ่า ความต่างกันก็คือที่แคบ สาม ผมมีอันนี้ กระชอน กระชอนแบบว่าสามารถตักน้ำได้ แล้วก็มีขนาดเล็ก มันจะเหมือนทรงกระบวย แต่ว่ามันมีขนาดเล็ก อันนี้ก็เราสามารถที่จะตักปลาอยู่ในนี้ได้เลย รวมทั้งน้ำด้วย แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่จะใช้ อ่า ทีนี้ก็อย่างต่อไปก็จะเป็นพวกเหมือนกับกะละมัง กะละมังก็ได้ ตักปลามาใส่กะละมัง ตัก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 มาใส่ เพื่อที่อะไร เพื่อที่คุณจะทำความสะอาดบ่อยังไงก็ได้ก็ตักปลามาใส่ก่อน จบ ใส่กะละมัง หรือจะเป็น อ่า กะละมังเล็ก กะละมังใหญ่ แล้วแต่ความสะดวก แล้วแต่พื้นที่ที่เรามี ก็เป็นเกร็ดความรู้ง่ายๆ สำหรับเบสิกในการเลี้ยงปลานะครับ เพราะว่าการเลี้ยงปลาเนี่ยเรา เดี๋ยวเราก็ต้องตักหยิบจับขึ้นมาดูทรง ดูหาง ดูฟอร์ม ดูกระโดง ดูหาง เพราะฉะนั้นเราต้องมีอุปกรณ์พวกนี้เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ที่จะใช้ในการ อ่า จับน้องๆนะครับผม ก็ฝากกันไว้ง่ายๆ ประมาณนี้ คุยกันง่ายๆ คุณชายสายปลาครับผม โอเค บ๊ายบายครับ
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Can you tell me something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly.
I just want to say that.
Oh yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moon is all around us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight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 , tonight. Let me if you want tonight.
ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผม ถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผม ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม คุณชายสายปลา